จะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ของทางช่องเจตูพารวย หรือว่าเจตูพาเพลินแล้วก็ เบิ่งแล้วรวย19เลขเด็ดเนาะค่ะเนาะพี่น้องคะมื้อนี้เจตูได้เดินทางมาที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน ทางพี่ละหรือว่า ไอทิดแก่นเนาะจ้ะเนาะในช่อง YouTube พี่น้อง FC ก็สิเคยเห็นเนาะจ้ะเนาะจ้ะสำหรับเจตูสิไม่มื้อนี้ก็คือจะมาเอาตัวเลขสูตรของเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องคะไปเขาไปเบิ่งนำเพิ่นพี่น้องเพิ่นได้เลขตัวใด เขาไปเบิ่งนำเพิ่นค่ะ ได้เลขตัวใดเนาะมาฝากพี่ฝากน้องงวดว่างหันได้ยินข่าวว่า29เข่าตรงๆเลยว่าสั่นว่า
29ใส่หมด
โอ้ 26พะนะเว้าผิดโอ้ย เอาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอามนทการสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
เอา
สวัสดีครับสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ผู้ใหญ่บ้าน ไอทิดแก่นเพิ่นว่า
สวัสดีนะคะ
ช่อง YouTube ใหญ่ที่สุด
เป็นยังไงพี่คือได้ยินว่า งวดที่ผ่านมาแตกบนแตกล่างเข้าบนเข้าล่างเลยเนาะ
มันเป็นเลขสูตรเนาะ
เป็นเลขสูตรป่ะค่ะ
เลขสูตรที่เพิ่น เคยไปขอทายทำเพิ่นอยู่แต่เพิ่นบ่ให้ทายเพิ่นบ่ออกชื่อ
ออกซื้อ
เพิ่นให้แต่ตัวเลขมาจั่งสิป่ะค่ะ
แม่น เพิ่นแล้วเลขนี่ส่วนมากเพิ่นจะอยู่ ในส่วน คนที่รู้จักของเพิ่นเท่านั้นเพิ่นจะบ่ให้คนนอก
อ๋อ ค่ะ
ก็เลยไปขอทายเพิ่นเที่ยวแรกเนาะ
จ้ะ
งวดวันที่16มีนา ที่ผ่านมาเนาะ
เป็นงวดแรกที่ได้มาบ่
แม่นก็เพิ่นบอกก็เลยบอกว่า ให้ขอไปแบ่งปันให้กับ FC ได้บ่ เพิ่นบอกว่าธรรมดานี่ผู้ที่ไปเอาเลขนำเพิ่นเนี่ยจะต้อง
มีค่ะ
มีค่าซื้อเอาน่ะนะเพราะว่าเพิ่นบอกว่าเลขสูตรเพิ่นเข้ามาตลอดแต่ก็บ่ฮู้มาก่อนดอกว่าเพิ่นเข้ามาจักงวดแล้วแต่เพิ่นก็บอกว่าเข้ามาตลอดได้เข้าก็เลยไปหาเพิ่น
จ้ะ ได้ยินคนเว้าก็เลยไปหาเพิ่น
แม่น แม่น ที่นี่ไปฮอดเพิ่นก็ว่าจังซั่นเนาะบ่ให้ทายบ่ให้ทาย แล้วก็เพิ่นบอกลักษณะคล้ายๆกับว่า เพิ่นบ่อยากให้คนในส่วนกลุ่มของเพิ่นนะ
ค่ะ
เพิ่นจะให้เฉพาะกลุ่มนั้นแค่นั้น
ค่ะเพิ่นสิเอาให้แต่ในกลุ่มเพิ่น
บ่ฮู้ว่าเพิ่นมีกลุ่มไลน์หรือหยังก็บ่ฮู้นำเพิ่นเนาะหรือว่า
เพิ่นมาเปิดเผย
บ่เพิ่นบ่เปิดเผยก็เพิ่นบอกว่าจะบ่ค่อยให้ผู้ใดแต่ว่า
ค่ะ
ส่วนมากถ้ามีคนฮู้จักไปติดต่อแบบนี้เพิ่นก็จะ คือขายนะ ขายเป็นงวดบ่แม่นขายสูตรเด้
ขายตัวเลขเอา
ขายตัวเลขแต่ละงวดแต่ละงวด
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยบอกว่า ผมเป็น YouTube ผมอยากขอไปแบ่งปันเนี่ยสิให้ผมซื้ออยู่บ่ ก็เลยคุยกันแหละคุยกันเพิ่นก็เลยบอกว่าอ่ะเอาจังซี่เดี๋ยว
ค่ะ
ให้เอาไปลองเบิ่งก่อนจักงวด ฟรีบ่ต้องซื้อก็ได้ เพิ่นก็เลยให้มา
วันที่ผ่านมาเพิ่นให้ฟรี
แม่นให้ฟรีเพราะว่า ไปขอเพิ่น
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นบอกว่าถ้าเลขเข้าหรือจังไดถ้าสิมาเอาอีกนี่ต้องซื้อเพิ่นว่าจังซี่
อ๋อ
ก็เลย ได้มาลงให้พี่น้องเบิ่งก็บ่ได้ลงหลายช่องเด้
จ้ะ
เพราะว่าอยากเอามาลองเบิ่งคือกัน
เพราะว่าล่อง
แม่นแต่เพิ่นก็ให้มาเนาะนี่อันนี้บ่แม่นเพิ่นเขียนเด้อนี่
สถิติงวดก่อน
อันนี้ เขียนเองมาเขียนให้ไหมนี่คือเขียนให้มันโตใหญ่
อ๋อนี่บอกค่ะสถิติงวดที่ผ่านมา
แม่นนี่ อันนี้เพิ่นเขียนมาเพิ่นก็เขียนตัวธรรมดาล่ะเขียนน้อยๆเพิ่นเขียนให้มื้อนั้น
เอา ก็เลยมาหลอกใหม่
แม่นก็เลยมาแยงออกให้พี่น้องเบิ่งเห็นชัดๆนี่
บุ้ยล่างวิ่ง2จับคู่6 2บนวิ่ง7จับคู่7 8แต่ว่าบน มันสลับ
มันออกสลับ ให้บนนี่78มันไปออกล่าง
จ้า
แต่ว่าให้ล่างมัน ไปออกบน
ไปบนแต่มามันก็เลขแค่จะคู่หนึ่งน่ะ 4คู่
ก็มีซ้ำนี่มีซ้ำนี่ แล้วก็ตัววิ่งนี่ก็เข้าทั้งสองเนาะ
จ้า
7กับ2ที่เพิ่นให้มาแต่ว่าเพิ่นให้ผิดตรงที่ว่าบนล่างแค่นั้นล่ะ
อ๋อค่ะ
เพิ่นสลับแต่ว่าผู้เพิ่นซื้อน้ำเนาะเพิ่นก็ บ่ไปล่างอย่างเดียวอยู่แล้วล่ะอันนี้ก็บ่ไปบนอย่างเดียวอยู่แล้วล่ะเพราะว่าตัวเลขมันหลายบ่หลายเนาะเพิ่นก็
จ้า
ผู้ถือก็มีอยู่
มันไปกลับแล้วเนาะบนล่าง
เนาะ อันนี้เป็นงวดแรกนะครับที่ได้มาที่นี่พอเลขมันเข้าเนาะ
ค่ะ
เลขมันเข้าก็เลยไปหาเพิ่นอีก
โอ
ไปหาเพิ่นอีกแต่ว่าเที่ยวนี้เพิ่นบ่ให้ฟรีเด้อบาดนี้
้ อ๋อป้านี่
เพิ่นบ่ให้ฟรี
<laughs>
ต้องได้เสื้อ
แม่นก็ต้องได้ซื้อ
อ่ะ
ต้นแรก เอาเข้ามาเอาเลย
เอามันละเก้นไปหาเพิ่น
ระวังหมาเด้อจ้ะ
เพิ่นให้ซื้อบ่
เพิ่นให้ซื้อเพิ่นบอกว่า เอา10,000พอ10,000ก็ถอยแล้ว <laughs> ไปผู้เดียว
เท่าใดก็จ้ะ
เก้าเก้าเก้าถอยเลย
<laughs> ถอยแล้ว
เอาเท่าใดก็จ้าเพิ่นให้เท่าใดก็
งวด บ่เอาแล้วเพราะว่าเฮาก็บ่แน่ใจว่างวดแรกมันเข้า
งวดสองมัน
งวดต่อไปมันจะเข้าบ่นี่ถ้าเกิดเฮาไปซื้อ10,000นี่เฮาบ่ถูกเฮาสิบ่เสียเงินถิ่มบ่ก็เลยคิด
ค่ะ
สิถอยแล้วเพราะว่าเพิ่นก็ยืนยันแล้วว่าเพิ่นบ่ได้ให้ฟรีอีกแล้วถ้าอยากได้ก็คือซื้อเอา
อ๋อ
ค่ะ
ก็เลย ตัดสินใจโทรหาทีมงานอยู่โทรหาทีมงานหลายๆช่อง
อ๋อ
บอกว่าเพิ่นสิเอาจังซี่ซอยออกเงินได้บ่
ทีมงานก็เลยซอยกัน
ทีมงานก็เลยซอยกันตอนนี้มันก็ถือผู้ละบ่กี่พันเนาะ
อ่า
ก็เลยเอาลองเบิ่งอีกจักตั้งนึงลองเบิ่งอีกจักงวด
เพื่อ FC
เพื่อ FC พร้อม
ลองเบิง
ลองเบิ่งแต่ว่า
อ๋อ
หลายๆคน FC คอมเมนต์เข้ามาเนาะเพิ่นบอกว่าเดี๋ยวจะช่วย
อ๋อ
<laughs> ช่วยซื้อบ่ต้องเด้อครับงวดนี้เบิ่งฟรีคือเก่าแต่ว่างวดหน้าถ้ามันเข้างวดนี้
จ้ะ
ถ้ามันเข้างวดนี้
งวดหน้า
งวดหน้าจังค่อยว่ากัน
ค่ะ
แต่ว่างวดนี้เบิ่งฟรีไปก่อนยังบ่ต้องมาซอยเนาะก็ถือว่า
เดี๋ยวทางทีมงาน
แม่นทีมงานเนาะซอยกันออกไปแล้ว
ค่ะ
ในงวดนี้เนาะ
อันนี้ก็
ถ้างวดหน้า ถ้ามันเข้า
จังค่อยว่ากัน
ไปซื้ออีกนี่ FC ค่อย
จังค่อยบอกกัน
จังค่อยว่ากัน <laughs> แต่ว่าถ้าจังเว้ากัน
แต่อันนี้ทางแอดมินลงทุนให้ก่อน
แต่ว่าถ้ามันบ่เข้างวดนี้
กระเซ้า
ถือว่าเป็นงวดที่สองนี่ก็คือสิเซาก็คือสิบ่ไปเพราะว่าไปนี่เพิ่นก็สิ
ให้คือเก่าเนาะให้ซื้อคือเก่าอ่ะ
ซื้อคือเก่า นะ ก็เลย
อันนี้ก็เข้าใจแอดมินนำอันนี้เป็นการลงทุนของแอดมินนะคะที่ไปนำมาให้ FC
ครับ
เนาะค่ะก็คือลองเบิง เพราะว่าคำซาคำลือของอันของที่พี่บ่าวอีสานทิดแกนได้ยินมาเนี่ยคือแม่นคักแท้เนาะบัดนี้ก็เลยไปหาเพิ่นแต่ว่าเพิ่นเว้ามาแบบนี้
แม่น แม่น แม่น
คล้ายๆว่าให้ซื้อเอา
แม่น
บัดนี้งวดแรกเพิ่นเลยให้ลองเบิ่ง
ให้ลองเบิ่ง
มันพัน
มันเข้า
ทั้งบนทั้งล่าง
ทั้งบนทั้งล่าง
วันนี้ก็เลยไปหาเพิ่นเพิ่นก็เลย ว่า10,000เนาะ
เฮ็ดหยังดอกพวกนี้ มาคนเอาของ
จ้ะ
เพราะว่ามันเป็นที่ทำการผู้ใหญ่เนาะ
บัดนี้เพิ่นก็เลยไปฮอดเพิ่นก็เลยบอกว่า คันสิเอางวดวันที่1 เมษายนเนี่ย เอามา10,000
แม่น
พี่บ่าวอีสานทิดแกนไปผู้เดียวก็เลยถอยมาโทรศัพท์หาหมู่ก่อนหาทีมงานก่อน
ไปผู้เดียว ไปผู้เดียว บอกถอยก่อน ถ้าแม่นหมู่บ่ซอยทีมบ่ซอยก็คือจะบ่ได้
โอ้10,000นี่
มันบ่น้อยเด้อ
เพราะว่าก็บ่กล้าเสี่ยงกันถ้ามันบ่ออกกันเนาะ
มันก็ ค่ะ เพราะว่าส่วนมากแล้วทางแอดมินเราตรงๆจะไม่ค่อยได้ซื้อแต่ว่าเราก็อาศัยยอดวิวจาก
แม่น
FC ที่ช่วยดู
แม่น แม่น
คัน FC เบิงเท่ากับ่
เพราะว่าเพิ นให้ตามหลาย
ค่ะ
เขาก็ต้องลงทุนหม้องหันจักหน่อย
นี่แหละค่ะเป็นอย่างแอดมินคือต้องขอว่าขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจนี่แหละค่ะก็ขอซ้ำนี่แหละเนาะพี่เนาะให้กดให้แม่นบ่ค่ะทุกช่อง
แม่น
ที่เราถ่ายทำคลิปให้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นี่แหละก็เป็นกำลังใจจาก FC เนาะวันนี้วันที่1 เมษายน 2567 นี่
ได้
ได้มาแล้วแม่นบ่ค่ะ
มาแล้วซื้อมาแล้ว
ซื้อมาแล้ว
ซื้อมาแล้ว
เพื่อ FC
ซื้อมาแล้ว
ซื้อมาแล้ว
เอา
ทีมงานออก
ตัวเลขคือเก่าบ่หลายเนาะเอาเบิ่งเลยเนาะ
ค่ะ
เงินให้เรียบร้อยแล้ว
เตรียมแคปเตรียมจดเลยนะคะ
อันนี้จ่ายเพิ่นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
แคปหน้าจอ
ถือบ่ถือกันก็ ถ้าถือก็ ถือว่าบ่ขาดทุนแต่ถ้าบ่ถือก็ บ่เป็นหยังยอมเสียไป
ก็คือ
แม่น
งวดหน้าเฮาก็บ่ได้ไปตามให้เท่านั้นละเนาะ
แม่น
แต่ที่แน่ๆคือแอดมินก็ต้องพากันหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นำแน่จังสิได้ทุนขึ้น
อันนี้
มันก็ต้องเป็นสั้น
แอดมินลางเที่ยก็ ซื้อจักสิซื้อนำสำนักใดเนาะ
มัน
มันหลาย
เข้าไปตามหลายหม่อง
หลาย
อ่ะ ก็ตัวเลขนะคะ3ตัว3ตัวนะคะมีเม็ดเดียวนะคะ890นะคะ2ตัว92 94นะคะวิ่งบน9นะคะส่วนล่างนะคะล่างวิ่งล่าง6นะคะจับคู่มี61 64 67นะคะถ้าเราดูตัวเลข2ตัวจะมีอยู่แค่5หาง5คู่เนาะ
แม่น
คันตามสถิติงวดก่อนงวดที่ผ่านมานี่เพิ่นให้ล่างขึ้นบนบนลงล่างเท่ากับเอาไว้ทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะค่ะ
แม่น
กันพลาด นะคะ ตัวเลขกับหลายตัวพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ FC
ตัวที่เขียนนี่บ่กับบ่แม่นเพิ่นเขียนให้เด้อันนี้ก็มาเขียนใหม่
โทษ คือมาลอกให้
มาลอกให้มันเห็นตัวใหญ่ให้มันชัดเจนแม่นเพิ่นเอาปากกาธรรมดานี่เขียนให้
เพราะว่าเพิ่นเขียนให้ปากกาธรรมดาตัวน้อยๆค่ะ
แล้ว
อ่ะ
ก็เพิ่นบอกว่าตัวนี้ก็คือที่นี่แหละนี่ที่ตีกรอบให้นี่แหละ
อ๋อ
มีสองหางตัวนี้เนาะ
ค่ะ 94กับ67
แม่นแล้วก็เพิ่นบอกว่า9กับ6เนี่ย มันบ่มีในนี่เนาะ
ค่ะ
เพิ่นบอกว่าให้จับอันตัวนี้นำอีกหางนึง
96
96นี่นำหางนึง
อ๋อ
เพิ่นบอกว่าจังซั่น
ให้จับคู่ใส่กันเลย
แม่น มันอาจจะมาคู่เพิ่นว่าจังซี่นะ
9669
มันอาจจะมาคู่ก็ได้ตัววิ่งเนี่ย
แต่ว่าเพิ่นไม่ได้เขียนให้
แต่บ่ได้เขียนก็เลยเขียนตามเพิ่นบอกกันแหละ
ค่ะ ก็สามารถเอาคู่9669นี่ได้อีกคู่หนึ่งเป็น 6คู่
แม่นอีกคู่นึง แม่นเพิ่นบอกว่าจังซั่นเนาะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นแนวทางสูตรลับ
สูตรลับ
หรือว่าบัคันบอกง่ายๆก็คือ
ที่นี่มี FC หลายๆคนเพิ่นบอกว่า อยากไปเข้ากลุ่มเพิ่นอยากติดต่อเพิ่นนี่ เพิ่นบ่รับเด้อครับเพิ่นบ่ให้แม่นบ่ให้เบอร์ผู้ใดแล้วก็
จำพ่อแล้ว คือเพิ่นพ่อในกลุ่มของเพิ่นแล้ว
บ่ให้คน รู้จักเพิ่นบอกง่ายๆ ก็โชคดีอยู่ที่ได้รู้จักเพิ่นนะ
เอาพอเป็นอย่างเดียวแอดมินผ้าเข้าเดี๋ยวแอดมินตามให้
แต่ว่า ถ้าเลขมันเข้างวดนี้ค่อยตามอีกเทื่อนึงเนาะ
ค่ะ นี่กับ
แต่ว่าเพิ่นสิเอาจักบาท ก็ว่ากัน บ่ฮู้คือกัน
ค
เดี๋ยวรอั
นแตก3ตัวเนาะมันก็เป็นตา
ถ้าแตก3 ตัวนี่ก็
มันคันออกมา890มันก็เป็นตาไปเอามาอีกอยู่ดีเนาะ
แม่น แต่เพิ่นบอกอีกอย่างนึงว่า3ตัวบนเนี่ยถ้าจะเอา3ตัว บ่แม่นหางเดียวนี่ก็ เอา8นี่มาใส่หลักร้อย
8 หลักร้อยบ่ค่ะ
มาใส่ข้างหน้านี่ก็ได้
อ๋อ ก็คือ
จะเป็น 892
ค่ะ
894จังซี่ก็ได้
อ๋อให้8เป็นหลักร้อย
แม่น
เอา FC ฟังนำเด้อค่ะ
เอาอธิบายจนบัดแล้วตามที่
ค่ะ อาจจะเข้าใจอยู่เนาะค่ะเนาะ
หู มานั่นแหละครับ
ก็ขอบคุณนะคะพี่ บ่าวอีสานทิดแก่นนะคะ
พอดีทีมงานเพิ่นมาที่หลังที่จริงคลิปนี้ก็ออกไปจะโดนแล้วทางช่องเนาะ
จ้า อ๋อจ้า เอาให้เบิ้งน้ำกันหลายๆช่อง
มาที่หลังก็ให้เบิ่งนำกันหลายๆช่อง
ค่ะขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ